มีมีหนอนไหมตรงนี้ทำเป็นแค่ดอกไม้คล้ายๆกับดอก
มันตุ่มเล็ก
อ่า
เอาไปต้ม
เราก็จะเดินป่าที่เมืองลาบูนะ
มันคือข้ามไปเรื่อยๆนะ ได้
อ๋อได้เห็นเลยใช่ไหม
ครับผม เรามาดูกันว่าป่าที่นี่จะอุดม
ใช่ชัดเจนนี่
อืม
สมบูรณ์แค่ไหนและก็เส้นทางเดินป่าเป็นอย่างไรเรามาสำรวจเส้นทางนะครับเพื่อนๆเรานะสอง
ตัวเลย ไม่ถ้าว่ามันดูนะถ้าเราเดินนะ มันจะรู้สึก เวลา
อ่ะเห็นใช่ไหมแต่ปกติมีนักท่องเที่ยวเดินเลย
คน
นี่เดินครับเดินเดินผู้หญิงก็มาเดินนะท่องเที่ยว
โอ้
ไปเดินเส้นนู้นใช่ไหม
อืม
สิงคโปร์ครับอ่าใช่
เดินเส้นอีกป่าหนึ่ง
สิงคโปร์มาเลยจะมาบ่อย
แต่ว่าป่านี้เขาเคยเดินผู้ใหญ่บอกว่าอยากจะไปทำ
ไม่ใช่ครับยังครับมา
อ่าจุดเริ่มต้นตรงนี้เลยครับ
เอาแค่คร่าวๆทางแบบเราเป็นในนั้นเท่าไหร่เป็นทางเหมืองเก่าสมัยก่อนที่เขาทำเหมืองแร่ยุคนี้เขาเรียกว่าดีดะสาม
อืม
ดีดะสามนี้จะทำไปเกี่ยวกับแร่แร่ดีบุครับนะเป็นทางเก่าก็หลายปีมาแล้วตั้งแต่สมัยผมไม่เกิดทำเขาเรียกดีดะสาม
ดีดะสาม
อ่าดีดะสามจะเป็นเหมืองแร่เก่าของเขาโดยเฉพาะ
อืมเมืองแร่เก่า
เนี่ยเหมืองแร่เก่าไอ้พวกต้นไม้ที่มันมีผลประโยชน์นี่ไอ้นี่มันต้นลูกกอนะต้นลูกกอนี่เราจะเอาไปคั่วได้ถ้าลูกมันหล่นมาช่วงของมันช่วงนี้นะมึงนะหรือว่าหลังจากเออ
ยางแตก
ฮ่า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 นี่มันจะแตกมันจะมีลูกมันเด็กเดี๋ยวมันถ้าว่าลูกแก่มันมันยังไม่ออกจากเปลือกมันออกจากเปลือกผมจะบอกให้เลยมันมันเราเอาไปคั่วที่อร่อย
อืม อืม
มันนี่มันจะเป็นลูกคล้ายๆแบบนี้
อ๋อแบบนี้ครับเพื่อนๆอ๋อมันก็คล้ายๆเกาลัด
อ่านี่เราไปคั่วข้างในมันเหมือนคล้ายๆเกาลัดนะ มันคล้ายๆเกาลัดอ่าใช่ใช่ใช่มันจะออกมันจะมัน
อืม มัน
เราอ่าใช่ครับเราคั่วมันจะใช่มันอ่า
เหมือนถั่ว อืม
คอมันก็มีหลายต้นในช่วงนี้นี้อันนี้นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่
อืม
ต้นเขาเป็นลักษณะแบบนี้หยาบๆเป็นต้นลูก
อ๋อ
ไอ้นี้ไอ้นี้รู้ไหมต้นอะไรนี่เขาเรียกต้นกลีบแรก
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้กลีบแรกตัวนี้นะมันสรรพคุณของมันนะเอาเราจะเอาหน่อมันมาเอามาล้างแล้วก็ฝาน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 แล้วก็ไปตากแดดตากแดดแล้วก็เอามาดองกับเหล้าสรรพคุณของมันก็คือเป็นเกี่ยวกับเลือดลมเลือดอ่ามันจะระบายเลือดลมนี่ทำให้มันร่างกายมันดีขึ้นเนี่ย
อืม อืม อ๋อ ช่องระบายเลือดลมเลือดมันไหลเวียนง่ายขึ้น
อ่าใช่มันบำรุงเลือดอ่าใช่เกี่ยวกับเลือดไอ้นี่ตัวนี้
อื ม
นี่นี่เห็นไหมมันจะมีเป็นหัวมันจะมีเป็นพวกพวกอะไรมันจะเป็นพวกเออแต่มัน
อืม บำรุงเลือด
มันจะมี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 
อ่า
เอาไปต้มเหรอ
อ่าตัวนี้ไม่เราเราจะเอามันจะเป็นกลีบนี่มันเราจะเอาแต่เฉพาะกลีบนี้เอาไปล้างให้เกลี้ยงก่อนแล้วก็มาฝานบางๆแล้วก็ไปตากแดดตากแดดแล้วก็มาดองกับพวกเหล้าพวกนี้มีสรรพคุณบำรุงเลือดเกี่ยวกับระบบเลือดแล้วถ้าคนไม่ดีกินนี้ดีดีมากนี่เขาเรียกกลีบเลือดมันไม่ใช่หาหาไม่ค่อยได้นะมัน
อ่า หลอดลมอะไร
ครับ
ไม่มีนะพูดถึงมันมีเฉพาะในป่าแถวนี้แหละ
ป่าสมบูรณ์นะ
อืม
แถวเลยเออใช่ใช่
ป่าต้องสมบูรณ์ด้วย เป็นกินก็บำรุงเลือดได้กินได้เลยครับ
กินเยอะเยอะ เอาไปอืมเดินน้ำตกแล้ว
ต้นปุดนี่จะเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์โอ้ดูดูต้นปุดไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ปุดหนอปุดอ่าเราเอาหน่อมันหน่อมันมาเราเอามาต้มลวกจิ้มน้ำบูดัวเลยจะอร่อยมาก
อืม อ๋อ
มันเกี่ยวกับท้องอืดท้องเฟ้อไอ้ตัวนี้มันจะไปเป็นระบบที่ว่าเย็นๆชาๆมันชาชาอ่าใช่ใช่ใช่เขาแกะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อ่าตัวนี้เขาเรียกหน่อปุด
ดาวที่ว่าพามาโดดน้ำมันไม่
อ่าน้ำใสมากเลยนะครับเพื่อน
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ต้องฉลาดหน่อย
โอ้มีไหวพริบหน่อยนะครับ
ๆนี่เยอะได้เลย
ที่ทายามานี้หมดแล้ว
อ่าเดินน้ำหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย <laughs> นี่ผ่านฉันได้
เห็นแก่ตัวทำจะเอานะใช่ไหม
อืม
ผมเราต้องอนุรักษ์มากผมไม่นะผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะ
บางคน ทำบ้านแล้ว
เราในกรณีที่แบบว่าไม้ล้ม
อืม
ไม้ล้มแบบธรรมชาติใช่ไหมเราก็สามารถเอาให้ได้
อืม
แต่ว่ามันมันมีประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวว่าว่างแต่เราไปค่อยไม่ได้ไม่ไม่ได้
เข้าเขตป่าชุม
อ่ะเนื้อเข้าครับหมดเลยป่าชุมชนร้อยป่าไร่
อ๋อ
เราเราแบบเราอนุรักษ์ของมันที่มันมีอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เราไม่ใช่ว่าเราทำลายแล้วเรามาอนุรักษ์หลังมาปลูกเพิ่มเหมือนแบบนี้ใช่ไหม
อืม
มันก็ไม่ได้อรรถรสของมันนะมันก็ไม่สวยงามเหมือนกับที่มันมีอยู่แล้ว
ใช่
ธรรมชาตินะครับ
ใช่
เออใช่เราอนุรักษ์ของที่มีอยู่แล้วนี่ทำให้ดีก็โอเครักษาอย่าให้ใครมาทำก็แล้วกัน
อืม อืม
เมื่อกี้เบรกอ่าส่วนนี้มันสมัยนี่เมืองเก่าเขามีก็หลายปีมาแล้วนะผมก็ยังไม่เกิดเลยอ่าใช่ใช่ไอเมืองนี้เขาเขาทำเมื่อก่อนเขาไม่มีดูนี่ต้นยวนเห็นไหมนี่คือต้นยวน
อืม อืม
ต้นยวนตัวนี้พวกผึ้งแล้วอิสระมาดูใช่ไหมมันจะบางทียี่สิบลังสามสิบลังแต่ละต้นมันจะมีช่วงของมันมันจะเข้ามาอยู่อาศัยอยู่ที่ต้นยวน
อืม อ๋อ
ต้นนี้เลยนะครับ
อืม
ครับนี่ต้นใหญ่ๆนี่ต้นยวนที่ขาวๆอ่
อ๋อใช่ใช่ใช่
นู่นๆ
ตัวนี้อ่าต้นนี้แหละอ่า
าใช่ไหมเออนี่คือต้นยวนเมื่อวันก่อนผมก็ยังไม่ขึ้นนะกับเบมผมได้ผมได้มาสี่ห้าขวดเขาขึ้นได้
<chuckles>
ตอนตอนนี้ก็ยังมีอยู่
เกือบเกือบร้อยขวดมันมันจะถ้าล้างมันจะออกครับมันจะออกช่วงมันมันจะมาแล้วทำรังพักมันจะออก
อ๋อ
เป็นผึ้งหลวงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผึ้งหลวง
จะมาทำรัง
แต่ละต้นไหมเขายังขึ้นได้นะสามารถไปเอาได้
อืม ก็มี
ควรผมไม่ขึ้นหรอก ขวดละพันก็ผมไม่เอาหรอกดู
<chuckles>
ไม่คุ้มนะครับ
โอ้แต่เขาขึ้นนะเขาขึ้นเก่งนะผมก็นั่งดูกับแบมุงทำแบมุงดูหน่อย
ใช่ต้อง ต้องคนชำนาญนะ
โอ้ใช่พอขึ้นอีกเวลาเขาไปเอาตามกิ่งใช่ไหมค่อยทานให้ทุกโอ้ถึงเวลาได้อีกนะพึ่งนี่โอ้โห
อืม
โอ้โห
ฟังเสียงเลยนะ
ตัวตัวเดียวนี่ถ้าคนแพ้นี่ก็คือ
<chuckles>
อ่าใช่ใช่ถ้าคนแพ้แพ้มันก็ถึงตายเหมือนกันครับใช่
อืม
มีค่าเลยนะ
<chuckles>
นี่นี่มันจะเป็นทางเขาเดี๋ยวเราจะขึ้นทาง
อ๋อ
ขึ้นไปทางทางเขาเพราะว่าบริเวณนี้ทั้งหมดน่าจะเป็นป่าชุมชนหมดในเขต
อืม
เขตฝั่งทางขวามือผมนี่นะแต่ว่าป่าไร่นี่จะเป็นเขตป่าชุมชนหมด
ต้นไม้ใหญ่
สามารถมีต้นไม้ทำแร่ทำแร่ซูกูแร่ซูกูนี่คือเป็นแร่ที่ว่าทำแบบส่วนตัวโดยการลักน้ำจากอ่ามาเลเซียแต่ใช้น้ำนะใช้น้ำไหลตามตามร่องดินก็ใช้ชาเลงแทงหาแร่แร่แร่ดิบ โดยเขาดับหินไหมยุคสมัยก่อนนะทำแร่มันมันมันไม่ใช่ได้เปิดอ่าแบบเมืองหรือบริษัทแต่ว่ามันเป็นเป็นทำทำแร่ส่วนตัวของสมัยคนโบราณเมื่อก่อนจะใช้น้ำจะลักน้ำไว้เป็นบ่อแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาใช้แทงหาแร่ดิบ
อืม อืม
เหมือนขนไม้แต่ที่สูง
น้ำเนี่ยมาเอาจากมาเลเซียนะเนี่ยบอกให้มงนี่มากองเลยนะฮะ
ต้องเบิกทาง
ลูกละกำ
นี่ละกรรม
อืม
มันจะออกเป็นลูกเป็นช่อป่าบางสิ่งบางอย่างเราก็หากินได้โดยที่ว่าเรา
อืม
ที่ว่าผมเปิดไปจับเนี่ย
ธรรมชาตินี่พวกหมากป่า
อืม
เราหิวเรากินได้นะ
เนี่ย
พวกละกรรม
อืม
ก่อนถ้าแล้วผมไม่จับ
พวกหมาก คนเที่ยวป่าเขาไม่ได้อดหรอกเขาหากินไปเรื่อยแหละ
หากินไม่ปลาด้วยนะ
อ่าใช่ใช่
รอยอะไรครับ
มันมีมันมีสัตว์ลง
อ๋อ
มง
มีรอยเท้าสัตว์
ทำไมไม่รู้เนี่ยทำไมไม่มีนะคุณเรียกอะไร
ตัวอะไรลงอ่ะไปไปดูกัน
หมูเนาะนี่มันจะเป็นบอบบี้นะ
ไม่ใช่หมู
อะไรวะกุลำ
ไม่ใช่หมูดูดูตรงนี้นี่
กุลำไหม เออกุลำไหม
เออ
อ่าใช่ใช่ใช่
ผู้นำคือ
แพะแพะป่า
แพะป่า
อ๋อ
ใช่นี่นี่เออใช่นี่
นี่
ทาหมูทาหมู
ดูรอย
แพะป่า
มันแหลมนะเออว่าแล้วมันใช่หรือเปล่าเดิน
ต้องสั่น นะ
เนี่ยมีรอยเท้าด้วยครับเพื่อน
เดินทางขึ้นมานี่ ใช่มันขึ้น
ที่ที่ที่
โอ้ย พวกควาน
ๆ อ๋อ กวาง
รอยแหลมแหลมนี่นี่
อ๋อนี่ไง
เละๆ นี่เป็นรอยของมัน
ถ้าถ้าหมูไม่ใช่เดินอ่ะมันดูก่อน
เออ
อ๋อ
จะเป็นอะไร
แจ้งแจ้ง
เป็นเจ
จะมีนะในป่า
แจ้งทำมือ
อ่าลูกโอ
นี่ลูกกู ลูกกูใช่ไหมถ้าเรารู้นี่ไอ้ตัวนี้กินได้มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆโดยโดยที่เชื่อกินดูกล้ากินไหมเม็ดในมันกินเม็ดในมัน
อืม
นี่นี่
ไม่กล้านะ
ท้องเสียอยู่ค่ะปวดท้อง
<chuckles>
มันออกเปรี้ยวๆหวานๆแต่ถ้าเราไปป่าเราก็สามารถกินได้จริงๆเปลือกมันก็กินได้
เปรี้ยวหวานๆอืม
เราไม่ได้จำเป็นว่าเรากินทั้งกินเปลือกก็ได้เราไปป่าเราต้องรู้จักพืชหรือว่าอ่าผลไม้บางสิ่งบางอย่างเราก็กินได้
อืม
กินได้ถ้าเราไม่อดตายเราก็กินได้ไปเรื่อยๆ
แล้วถ้าเราไม่รู้แล้วจะมีวิธีการดูยังไงอะครับว่าถึงได้ได้
โอ้ถ้าไม่รู้ของในป่านะถ้าเรา เราพลาดแล้วคือเราเราตายเลย
ตายเลยนะ
ใช่ไหมบางทีบางอย่างถ้าเราพลาดไปนิดนึง
ดา
โทรหนึ่งหกหกเก้าก็ไม่ได้ ไม่มีสัญญาณ
<chuckles>
สมมติเราเราเราในป่าเมื่อเราพลาดไปใช่ไหม
อืม
เรากลับไม่ได้ใช่ไหม
อืม
โอ้ยพอขาอ่อนวันนี้เราจะเดินกลับบ้านก็ไม่ได้ทีนั้นได้นอนนู้นเลยเรียบร้อยเลยแต่เรารู้จริงประสบการณ์เราก็ไปกับคนที่รู้จักว่าเออใช่ไหมพวกที่ว่าเออ
อืม อืมไปกับไกด์อะไร
เขาจะแนะนำคนนี้เราก็รู้ว่าเออคนนี้เคยกินเคยกินเขาจะรู้ไปเรื่อยๆ
ไปกับพราน
อ่าใช่มันจะได้
<chuckles> ไปกับ <chuckles>
ป่ามีความหลากหลายชีวภาพมามากกว่า
พวกพอพวกอะไรไหมนี่พอที่ทำต้มทำตุ๊กปลานี่พอนี่มี
อืม อันนี้ต้นประเทศไทย <chuckles>
พระก่อนนี้แหละเออนั่นไม่เห็นมันไปถึงนู้นที่เราไปนู้นที่หลักเหตุนู้นผมเคยทำอะไรที่นี่
ครับ
พานักท่องเที่ยวมาแต่ว่าผมไม่ได้เดินหลายวัน
อืม
มงมีดไปดิ
นี่ไงก็
ก็มันก็มีมีร่องรอยอยู่บ้าง
อ๋อ จะได้อุดม
มุ
อุดมสมบูรณ์ <chuckles>
มีดมีดใช่ใช่ใช่เราจะเราจะไม่ไม่
ใช่ครับ
เราจะเอาแค่เดี๋ยวธรรมชาติจริงๆ
ใช่ครับ
ชาติอะไรผมพามันแอนไทยผมธรรมชาติเขาไม่ไม่กี่วันก็พวกนู้นมาพวกสัตว์เดินนะเลยลงพวกนี้
อ๋อ ครับ
พวกอีเก้ง เต่าล้างนี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ก็กินได้นี่ตัวนี้
อ๋อ
กินได้เอาเอาต้นที่ไม่ออกลูกนะมันเป็นพวกหวายเล็ก
ว้าย
หวายเล็กมันมีหวายเล็กหวายใหญ่มันมีสองชนิด
อืม
เฮ้ยคุณน้องคุณน้อง
ผมเคยไปเที่ยวในในมาเลเซียนะในเขตของเขานะโอ้ป่าของเขาอุดมสมบูรณ์มากเลย
ครับ ดูสรุป
เขา
มาเลนะ
ก่อนนะ
ดูแลดีนะ
น้ำตกที่ลงมาแบบภูเขามันแบบต้นไม้มันลงตรงมานี่เลย
ใช่
โอ
สวยงาม
กฎหมายก็กฎห้มายก็เข้ม
ที่ที่เสมอของเขานะเดินไม่ถึงไม่รู้เหมอเหมอมากๆผมเดินเดินจนเหนื่อยก็เหมออยู่เขาเรียกว่าดินเสมอ
อืม อ๋อ
มันเหมอจริงๆ
อ๋อที่ซันโตเนี่ย
ที่เออที่ไม่ที่ไหนมาเลย
ซันโตก็มีดินเสมอ
เออใช่ใช่มันก็ว่าเข้าในที่เดียวกันเนี่ย
ดินเสมอ
บ้านดินเสมอ
เออโอ้โหสวยจริงๆและมีแม่น้ำเข้ากลางเข้ารอบๆนะมีแม่น้ำหมด
อืม
เราบอกว่าหลงไปแล้วจะปีไม่เราไปเที่ยวเพราะว่ามันมันมันอยู่ไกลจากหมู่บ้านเขาไหม
<chuckles> อ๋อ
เรารักไปเที่ยวได้ใช่ไหมนี่กลางคืน
โอ้โฮต้นใหญ่มากเลย
เราไม่ใช่ว่าเราเราต้องไปไปปลูกใช่ไหมเรารักษาของเขาที่มีนี่ก็อยู่ได้แล้ว
อืม
ไม่ใช่ว่าไปทำลายแล้วเรามาอนุรักษ์มันไม่ใช่ของที่มันมีอยู่นี่หาไว้ดี
มันมีอยู่เดิมแล้ว
ใช่
อันนี้อะไรครับ
พวกที่ชันที่ชันไม้นี่เราเอามาก่อไฟได้ ในป่านี่มันมีประโยชน์ไหมมันจะออกหอมๆให้เจ้าดมดูแข็งแต่ว่าก่อไฟกินดีเอาจะออกหอม
อ๋อ แข็ง แข็งเปล่า?
เขาเรียกไอ้นั่นแหละ
เหมือนไอ้นั่นนะ
ๆลูกอะไรวะ
เกี่ยวกับน้ำไม้เนื้อไม้
ใช่ๆยาง
อ่าใช่ใช่ยางยางไม้
อย่างไม้อย่าง
ไม้ใช่ เออ เจอเพชรแล้ว <chuckles> อ๋อรอยสัตว์ใช่ไหม?
ผมดูผมดูผมก็รู้เลยว่ารอยสัตว์เลยนี่เห็นไหมไอ้นี่มันเป็นบ่อน้ำที่เขาเอาน้ำลงมาจากแล้วเก็บกักน้ำไว้บ่อน้ำนี่ใช่ไหมเขาจะทำได้เหมือนที่ผมที่ให้ดูที่ว่าเป็นเป็นเป็นหินที่ระดับใช่ไหม
อืม จากข้างบน อา
ตัวนี้เขาเอาน้ำนี้ไปใช้ทำได้ใช้โดยใช้น้ำวางพวกที่นี่เดินบ่อยมึงก็เยอะอยู่นี่เลยเออรอยเยอะนี่อยู่แถวๆนี้แหละ ใช่ไหมทำไมมีลูกไม้มันกินนี่ยังยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างใช่ไหม
อืม
นี่ก็คือเป็นเป็นป่าที่ว่าไม่ได้ถูกทำลายเลยทั้งสิ้นเป็นป่าดึกดำบรรพ์ของมันเลยนี่ผมเห็นที่ที่เขาเรียกว่าป่าชุมชนที่แถวบ้านเพื่อนกันนะป่าที่ถูกทำลายแล้วใช่ไหมเห็นเขามาแต่ของเราไม่ใช่ของเราเป็นป่าที่
อืม อยู่ดั้งเดิม
อ่าอยู่ดั้งเดิมธรรมชาติของมันเป็นที่ป่าไม้เยอะๆถูกทำลายมากเพราะว่าเป็นดินทรายเป็นหินแกรนิตหินแกรนิตนี้เป็นหินที่แข็งรากพืชจะไม่ลงไม่ลงถึงนะถ้าว่าอุ้มน้ำมากๆมันก็จะไหล
อืม
เพราะผมเคยทำหินอ่อนด้วยทำลงโม่มาด้วยทำทุกอย่างเหมือนกันกว่าจะมากลับมาบ้านนะก็ออกไปเยอะเหมือนกันไม่ไปสัมผัสอยู่ข้างนอกหลายปีแล้วเพิ่งกลับเข้ามาบ้านเพราะที่นี่บ้านเกิดผมเลยถ้าว่าเรา
อืม
ที่น่าเปิดผมว่าถึงก่อนนะ
พัฒนาเราจะพัฒนาในในในสายนี้
ไม่รู้ว่าจริงๆปลายทางไม่สำคัญเท่าเรื่องราวระหว่างทาง
เพราะว่าสายนี้มันมันจะลำบากมันจะเดินลำบากหน่อยอ่าได้ถึงน้ำตกเลย
วิ่ง
เที่ยวเดียวผมไม่เอาที่น้ำตกเลย
เดินเดินครับ
นี่แหละเวลาพานักท่องเที่ยวสาวๆมาต้องท่าคอยพยุงท่าจัดมันตลอด
โอ้นะ
ใช่ เราต้องคอยบริการเออ
ไม่เป็นไรสาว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 ไม่เป็นไร
ไม่ทั้งสาวทั้งแก่
เออเกิดด้วย
มันก็ต้องบริการเหมือนกันหมด
โอ้ใจมาก
action ไปก่อนรูปนี้ให้เขาดูบ้าง
กี่ปีเนี่ย
โอ้ ว่าเป็นร้อยร้อยปีนี่
ไม้อะไรครับเนี่ย
ใช่ไหม
อ๋อใช่ไอ้ต้นโรคขนุนป่าต้นลูกออกมันจะมีใบใหญ่ๆอยู่ใบมัน
ยอดเลยเป็นคลองสาธารณสุขได้เลย
นี่ต้องให้เขาดูต้นแบบนี้นะได้ว่าธรรมชาติจริงหรือเปล่าใช่ไหม
อืมใช่
เราไม่ใช่ว่าเรามาหลอกลวงของของแท้ของจริง
ของแท้
เออของแท้ไม่ใช่ว่าเอาไอ้
ไม่ใช่มาปลูกเมื่อวานนะ
ไม่ใช่
<chuckles>
ไปโค่นหมดแล้วมาถึงมามาทำเป็นป่าชุมชนแล้วมาปลูกใหม่ทำใหม่ใช่ นั่นแหละพอคนคิดถึงว่าพอหน้าสร้างบ้านไหม
<chuckles> เออ
กลับมาอีกทีเหลือแต่ตอแล้ว โอ้ยนั่นที่มันหมดเพราะอะไรนะมันหมดพอมาถึงอะไรอืมนี่ได้หลายหลังนะ
<chuckles> เออ อืม
ผลสุดท้ายเลยอืมกลับมาอีกทีเหลือแต่ตอแหละมันเอาไปซะแล้ว
<chuckles> อืม <chuckles>
ไม่ไหวไปนะ
อืมระวังลื่นอืม
นะน้องว่าความสมบูรณ์เป็นยังไงบ้าง
อืม
มันยังยังดีไหมความสมบูรณ์
อืม
ยังมันยังครบถ้วนนะ
ใช่ใช่ครับ
มันยังว่าแบบเราไม่ใช่ว่าเอาเอามาหลอกลวงหรือว่าใช่ไหม
ใช่ยังพอยังพอมีเหลือให้ลูกหลาน
อืม
อ่าใช่นี่
ได้
มีหลักฐานอยู่
มีหลักฐานอ่าใช่
อืม
ช้าๆหน่อยนี่ลูกหลานดูแค่รูปนะ
อ่าได้ดูแต่รูปใช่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 ได้ได้ดูแต่รูปเอ๊ต้นยวนแบบต้นแบบไหนไงถ้าลูกถามว่าพ่อแล้วต้นยวนต้นแบบไหนพ่อเห็นมีแต่ชื่อ
นี่ต้นเนี่ยเนี่ยต้นต้น
อืม
เราก็จะบอกไอ้ ห่า
search Google เลย search Google
อืม
เราก็อธิบายว่าตอนนี้เออถ้าลูกอยากจะดูไหมเดี๋ยวพ่อพาไปดู
อืม
อ่า
ใช่ไหมอ๋อนี่นี่แบบนี้แบบนี้มันมีตะปูตอกนะลูกนะสมัยก่อนนะเขาขึ้นผึ้งนะลูกนะเขาเคยทำตะปูนี้
อ่
อ่
อืม
า
าก็ไม่มีสักต้นจะไปบอกได้ไงถ้าสมมติว่าเดือนเดือนสี่เดือนห้านะมาดูวิธีการขึ้นผึ้งกลางคืน
อืม
ที่นี่
อ๋อ
มาแล้ว
กลางคืน
นี่ผมไปนี่ไปกับผู้ใหญ่นี่มีมีชุดเลยเป็นคนขึ้นมี
อ่าทำบล็อกได้เลยดิ
มาได้เลยโทรมาหาผู้ใหญ่มาได้เลยเ
กลางคืน
กลางคืนเราก็ทำได้
ขาจะขึ้นคืนไหนคืนไหนนะติดต่อแล้วก็มา
ภาพอากาศไม่ใช่ปัญหา
นี่นี่
อืมทางตันต้องเปิดทางใหม่แล้ว
เดี๋ยวทาง ทาง เปิดทางไปบนขึ้นบนหน่อยนึง
<chuckles>
ต้นหวายใช่ไหมพี่
ใช่ใหญ่ไหมใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยดูดิ
นี่นัก
เลื้อยมาแบบ
นักท่องเที่ยวมานี่ขนาดน้ำมันก็ยังไม่อยากให้เขาโดนนี่
หมุน
อืม
เนาะต้นอยู่ตรงนู้น
มาเดินป่าแต่ว่าอยากสบายพี่นะ
ใช่
ต้นต้นอยู่ตรงนู้นแต่เลื้อยมาทางนี้
ไม่มาเยอะนะให้เด็กนั่นแหละนี่อ๋อ
อ๋อใช่แล้วเหรอนี่นู่น
ดูบรรยากาศเห็นงามตัวไปเลย
ปานใหญ่อ๋ อเนี่ย <chuckles> เนี่ยต้นทางเลยตอน
ไอ้ตัวนี้เลยเนี่ยตัวสำคัญ
อ๋อ
ปั๊บก็มันหูไปหูมันก็หนีไปหูนี่นี่ตัวนี้
อืมอันตราย
เกี่ยวได้ทั้งนั้นเลยนี่
แหลม
พันเบ็ดเลยใช่ไหมพี่
ใช่
ชันเบ็ด
มันของไหนสิก็ติดตรงนั้นแหละ
ดีเลย ตกปลาเลย
ไปได้ไหมระวังหน่อย
จับไว้นั่นแหละจับไว้นั่นแหละนั่นแหละเอาไว้เป็นที่จับมัน
อันนี้จับได้ใช่ไหม
ครับจับได้อย่าไปจับทางนี้ก็แล้วกันทางนั้นจับได้
<chuckles> เดี๋ยวกลิ้งทั้งสองคนเลย
อยากวิ่ง วิ่งไปขวาไปด้าน
<laughs>
นี่ลูเมนลานเนาะลานเนาะ
อ๋อรู้แม่น
อ่าลูเมน
ลาเนาะอีบูลาเนาะ
อืม
เนี่ยเขาให้อยู่มันแม่นนะบอก
เคย
มุงว่าเราก่อนมาขุดอีกแล้วนี่
จำศีลนะ
อ่ามันจะอยู่รูกลางวัน
สัตว์ร้ายทำอะไรมันไม่ได้นะแม่น
มันอ่ามันจะเอาทำอะไรมันเวลาพอมันออกมามันขนมันมัน
อ่า
เออมันก็จะ
มันมันขนไปไม่ใช่มันยิงเวลามันมีใครทำทำร้ายมันมันจะเอาขนพองขึ้นแบบนี้เ
มันพอง
อืม
พราะว่าไปปะทะกับมันก็ติดทันทีแทงทันที
ใช่
แล้วขนมันยาวๆมันคืบๆมันจะอยู่นี่ไอ้นี่นี่ใหญ่นะแม่นใหญ่
แม่นป่า
อืม
ไอ้แบบนี้
ผลพอพอมีไหมพี่ผลเธอนี่ต้องหามันมีไหมที่มันตกตกผลตรงนี้ไม่มี
ฮะ ขนเหรอ ไอ้พันเล็กนี่ถ้าว่าอิสลามบอกว่าลานเนี่ยลานเนี่ยไอ้พันเล็กๆพันเล็ก
อ๋อ
เจอเจอ
พันเล็กนี่มันจะอยู่ในรูหิน
อ่า
ไอ้นี่พันพันใหญ่มันไอ้ลานเนาะนี่มันจะอยู่ในรูดิน
อืม
มีมิตรภาพที่แท้
ตัวมันเหรอมึงกินแง่เลย
ไปร้านนั้นเจ้าหน้าแค่ไหนล่ะ
อิสลามก็กินได้ โอ้ขนาดหนุ่มๆยังล้มแล้วสาวๆไม่ล้มไม่ล้มได้ไง
<chuckles> เหมือนเดินขึ้นกลางการยาวไม่เป็นไรไม่มีรากนี่มีรากมีทั้งโคนมีทั้ง
แค่นี้
ของแท้ <chuckles>
แต่ง
พาผมมามาทำที่เดินก่อนนะครั้ง
อืม
แต่ใช่แต่ใช่ต้องเปลี่ยนทิศทางให้เขา
<chuckles> อืม
โอ้โหอันนี้เอาอยู่นะ
อืมมันมีอะไรดอกอยู่แต่ว่าเริ่มหมดแล้วกี่ปีแล้วหลายปีแล้ว
บางทีเวลานักท่องเที่ยวมาคือเราก็ต้องมาสำรวจเส้นทางคือ
อืม
เพื่อความปลอดภัยให้เขา
อืม
เราต้องมาก่อนบางทีแบบนี้ออกเออแล้วก็ผู้พาเข้ามานะเขาจะจับไอ้ต้นแบบนี้แหละ
อืม
อืมแล้วก็ให้ต่อ
คนจะล้มไอ้อะไรมันก็ต้องจับอยู่แล้วแหละ
ใช่
เพราะจับมันด้วยตัวตัวหนามใช่ชุด
สัญชาตญาณนะ
อืม
ที่ก่อนมาจากโอ้โหคนนั้นนะผมพาไปส่งชุดนั้นแล้วต้องมารับแกเพราะแกตัวใหญ่ไง
อ่า
อืม
ก็ค่อยๆพาแกเดินไปทีละนิดทีละนิดกลัวแกล้ม
สุสุราษฎร์มาเจอป่ายะลาเป็นไงบ้าง
ป่าลาบูนี่เป็นป่าที่สมบูรณ์เหมือนของเพื่อนนะของเราไม่ต้องปอกเสงอะไรเลยที่ทำทางอย่างเดียว
นี่ยะลานี่ถ้าไม่เจอเป็นป่านี่หมดเลย
ยะลาเข้าไปในในตัวเมืองก็มีแต่ต้นยาง
แต่เรียนที่ดีหมดแล้ว
ไปดู
ใช่หมดแล้วต้นไม้ไผ่ใช่ไหม มันไม่มีแล้วแบบนี้มีน้อยมาก
จะไปไหนจะไปจะไปบิ๊กซี
อ่าบิ๊กซี
<laughs>
นี่เราขนาดเราทาแล้วนี่ผมนี่โดนแล้วอิ่มแล้วนี่
นี่ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย
กินแล้ว
อยู่แล้วอ้วน
อ้วนแล้ว
ฮากุจัง
ดูดูนี่แหละมันจะมากฝนตกไหมว่าฝนตก
อืม
สองโลกสองโลกนี่หายไปแล้วนะไม่มีแล้วนะเออเหมือนว่าเรามะละกอเลย
นี่ก็ขี้ชันครับขี้ชันครับ
อันนี้อะไร อ๋ออู้เหมือนก้อนหินเลย
มันเป็นมันเป็นขี้ชันพวก
เราวะ
ที่ยางไม้
อ๋อเห็นไหมมันจะออก
โอ้
สวยไหม
เออสวยพอเราเจอ
รักได้เอากระเป๋าเอาใส่ในกระเป๋าได้คนละ
รอยรอย
อ๋อที่ที่ไปได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
จุดไฟได้เนี่ย
นี่ต้นนี้พี่
ไอ้น่าจะเป็นรากน่าเป็นยางต้นนี้แหละไม่ยางต้นนี้ก็ต้นของแต่แต่ข้างบนมัน
ไม่ไม่ก่อนเลย
เป็นเป็นเป็นยางไม้ทั่วแต่วันแล้วมันยางนะมึงอ๋อรู้ถึงที่ไหนแล้วเมื่อสไลเดอร์
ว้าว น้ำตกสไลเดอร์
น้ำตกนกน้อยไอ้นี้เดี๋ยววันก่อนนะมันมีไอ้นี่ด้วยนะหมีควาย
อืม
ควายมีด้วย
ผมมีชุดแรกผมพานักท่องเที่ยวมานะต้นไม้ต้นต้นไม้ต้นนั้นจะไม่ได้ถูกฉีกทีใช่ไหมจะเป็นรู
อ่า
อืม
เพราะพอผมพามาข้างหลังนะมันฉีกกินกินตัวอุงกินตัวอุงมันกินน้ำหวานข้างใน
อ๋อ น้ำหวาน
อ่า
โอ้มันฉีกโอ้
ในต้นไม้
เกือบน้ำตกนั่นที่ดูมันลงมาถึงนี้
แต่ไม่เคยเจอเป็นๆนะ
โอ้ยไม่เจอดีแล้ว
เจอเลยแล้วนะ
แปลว่าเดี๋ยวไปรับพักมา
ครับใช่มันฉีกกินตัวนี้ดูดูนี่มันมันมันกินอุงตัวนี้
โอ้ นี่นี่ แล้ว
ฮะหมี
แล้วก็มีควาย
หมีควายที่มันกินนี่วันก่อนนี่นะ
รอยเล็บหมีครับเพื่อนๆนี่
ที่ที่มันกินอุงนี่ดูนี่นี่ที่มันฉีกกินนี่มึง
นี่ โอ้รูใหญ่เหมือนกันนะ
นี่มันแต่ก่อนมันเป็นอุงอุงมีน้ำผึ้งใช่ไหมมันกินมันเจาะจนได้น่ะดูล่ะ
แล้วขอบคุณครับด้วย
อืม
มันเจาะกินอืมนั่นแหละ
กรงเล็บมันเลย
โหดมากเลย
เจาะกินจนได้ของมันกินดูมันโอ้โหผึ้งก็มันกินไอ้ตัวนี้นี่
ใช่ใช่เพิ่งต่อยมันไม่ได้อะขนมันหนา
นี่นี่ ไม่มันเอาหัวมันหนาหนังมันหนาขนมันแบบนี้เลยมันหลับตาอย่างเดียวมันคว้าเอาพักเดียวเลยตามเหนตามเล็กนิดเดียว
อืม
อืม
แต่อย่าไปดูตัวมันเลยตัวใหญ่
โอ้ถึงน้ำตกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เออยิ่งยิ่งเริ่มยิ่งเริ่มประสบการณ์
คนโดนก่อนเพื่อนสูงมากกว่าเพื่อนท่า
ว้าว
เอาละครับถึงน้ำตกแล้ว
เอครับ
ผมทีเลยให้ดูเลยครับดูท่ากันแล้วกันมาท่ากันแล้วกัน
ดูปลาจ้าธรรมชาติ
เอาเห็นไหมผมโดนแล้วคนอื่นรู้แต่ผมมันโดนนะ
เนี่ยผมโดนลำตัวเมื่อกี้
ที่ตัว
อ่าดีที่รู้สึกคันอะไรเนี่ยพอคันคันแล้ว
รู้สึกใช่ไหมนะ เลือดออกอะไรพระเจ้า
อ่านี่ไง
มันไม่ค่ะ
เลือดไหลเลย
นี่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 ไอ้มึงนี่
มันเข้าไปได้ไงครับ
โอ้ยนี่มันโคตรเลยแหละ
นี่บ้างอุ้ย
น่าโดนนะ
รอยเป็นสีแดงเลย
ใจเราเลยเมื่อก่อนแรกๆนะไอ้วังนี้นะเขาเรียกวังต้ ส้มนะใช่เดินง่ายเป็นก็มองแบบนี้นะ
เออ
อ่า
ไกลมาก
คือใช่ใช่มันเราเอาแบบพอประมาณนี้ในแต่ก็อยากมาเที่ยวก็เดินได้ไงแต่มันก็ไม่ไม่ลำบากเกินไปเพราะเพราะว่าดูว่าอย่างนี้มีวักเนื้อโยนเลยถ้าสมมติว่าอาหารนะถ้ามันมีนะผมจะออกมาเต็มเลยผมก็เป็นฝูงเลยมาได้แบบนี้ไงผมหาไม้หาอะไรโยนไปเลยเราลองดูนะเดี๋ยวใจนะมันออกมาแบบนี้เลย
เป็นฝูงเลย
มาดำมาเลยเนาะ
มาจากไหนไม่รู้
มันขึ้นมาหมดไปอยู่ที่นู่นเห็นไหมนะออกมานึกว่าอาหารไงมันนึกว่าพวกลูกไฟลูกเดือยอะไรที่เราจับจับบนไงอยู่มาในน้ำโอ้มีแน่นอนวางนี้ดำเลย
อ่า ดำเหรอดำยิงเหรอ
ดำ ดำยิงดำได้ดำยิงหรือว่าพาแหไปเมื่อกี้เอาแหครอบ
ส่วนมากจะกินกินกินได้ไหมกินไม่ได้เพราะลูก
อ๋อไม่ไม่มันมันจะมีช่วงหนึ่งจะมีลูกเมาแต่ว่าเนื้อกินได้อยากกินส่วนหัวมันถ้ากินส่วนหัวมันจะเมาแต่ปกติถ้าไม่ใช่ดูมันแล้วก็กินได้หมดเพราะว่าหัวมันจะมันไงจะอร่อยเกล็ดมันอะไรก็กินได้ถ้าเกล็ดนะผมว่าเกล็ดมันอร่อยที่เขาบอกที่เกล็ดมันอร่อยเอามาย่างแบบไฟอ่อนๆนะถึงทำน้ำจิ้มนะเอาลอกหนังที่มันติดเกล็ดมันด้วยนะต้องกินแต่น้ำจิ้ม
ไปอ่ะ มาทีนี้
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องนะแค่ผ่าท้องเหรอ
ไม่เชื่อ ไม่ต้องผ่าก็ได้ผ่าก็ได้เพราะว่ามันนี่มันมันไม่ได้สกปรกมันอยู่น้ำไฟแบบนี้ตลอดไงมันเป็นปลาที่สะอาดมากมันเป็นอยู่สัตว์ที่อยู่ที่น้ำน้ำไหลผมเวลาไปนะพาข้าวไปไปหุงกินพาเปไปนอนก่อไฟแล้วก็หาปลา
แต่อยู่มาเลใช่ไหมพี่
ใช่เข้าในมาเลยผมไปนอนอยู่เพื่อ
แต่กับบังเยอะเหมือนกัน
ว้าว
อ่านั่นนั่นนั่นต้องแบบนั้น นี่ดูมานะเครื่องกินมะพร้าวบ้าไหมไม่มง
รออะไร รออะไร รออะไรไม่ใช่ทีวี
เออเอาเลยจัดการเลย
ว่าเพื่อน
อืม
ทุเรียนไม่ใช่ทีวี
ไอ้โม่มีดมีสักไม่กิน
อืม
ไม่
เนื้อกำลังดี
น้องกินก่อน เป็นไง
ไปกินด้วยกัน
เอาเลยเลยเนาะ
อื ม
ตามสบายเนี่ยอร่อยแบบนี้มาถึงสวนแล้วไปกินทำไมมะพร้าวกินไปเถอะ
อืม เกิดขึ้นเรียนรัก
ไม่